สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับเกษตรจังหวัดครับ
สวัสดีครับ
ว่า
ครับครับผู้อำนวยการนิคมสปอนเซอร์ครับ
เขตท่านเกษตรและสหกรณ์ค่ะท่านฝึกอบรมนกสอยู่ค่ะ
อ๋อครับ
ประชาสัมพันธ์จังหวัด
เครื่องใหม่เครื่องใหม่
โอ้ดีไม่ตกกรมชลก็ไม่เหนื่อยถ้าตก
ที่แดงต้องอยู่คู่กับผมมั้งเนี่ย
คู่กันคู่กัน รอผล
ได้ได้แต่ต้องโม้ก่อนนะครับ คนได้ที่หนึ่ง คนได้ที่หนึ่ง กี่หมื่น
ถ้าไม่ที่สูงก็ประมาณ1,500 ลิตร
มาได้
500คิว ลิตรต่อวินาทีครับ
วินาที
ครับ เพราะว่ามัน6 นิ้วเอง
คิวขึ้นคิว
แต่ว่าถ้าที่สูงก็ได้ประมาณ500
500 ลิตรต่อวินาที
มันไม่มีครับนะท่านอธิบดีจริงๆของกพก็มีแต่ว่าไม่มีแหล่งน้ำที่จะดูดตรงนี้
ไม่ ทีนี้เราหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามีแหล่งน้ำดูดแหละ
ประตูระบายน้ำถ้าแรกยังมีสำรองสุดท้าย
ตัวสุดท้ายช่วยสุดท้าย อ๋อ ท้าทายชปชุมพร อยู่มานานอยู่มานาน อยู่
ภารกิจกันแล้วแต่เราก็ขับเคลื่อนไปเรื่อย
แล้วตัวแผนเนี่ยเรามีแผนเรียบร้อยหมด
ครับ
แล้วมีคน
เสียถ้ามันทิ้งช่วงมา หนักเลย เลยที่นั่นมันเขากันนะ
มันชันมันชัน
ปลูกทุเรียนกันทั้งเขา
อืม
คือทั้งในโป่งก็ไม่มีอะไร
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และในส่วนของพื้นที่ในจังหวัดชุมพร และสื่อมวลชนทุกท่าน ผมขอนำเรียนลำดับการประชุมตรวจเยี่ยมหารือและมอบนโยบายสิริทัศน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรกราบต้อนรับครับ
ของจังหวัดชุมพรต้องขอต้อนรับท่านที่ดีนะครับที่กรุณา ให้เกียรติมาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่ท่านกรุณา ส่ง ทีมปฏิบัติการนะครับโดยส่งท่านผู้ในการ ฝนหลวงภาคใต้นะครับมาแทบจะประจำอยู่ที่นี่เลยนะครับมาช่วยเหลือพี่น้องชาวชุมพร จริงๆต้องกล่าวเรียนนะครับตั้งแต่ มีนาที่ท่านบินมาแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะแต่พอมาในช่วงที่เราวิกฤตนะครับซึ่ง พืชผลการเกษตร ทำให้ได้ผลมาเนี่ยเราแย่แน่ๆเลยนะครับขณะนี้เราได้รับผลกระทบพอสมควร แต่ พอฝนหลวงมาเนี่ย มาช่วยชีวิตได้ทันนะครับในที่กระทบนะครับแต่ว่าที่รอดก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับแล้วก็เป็นที่ ทุกวันเนี่ยครับ คนก็จะรอว่าวันถามว่าวันนี้บินไหม บินไหม ไม่เดือดร้อนแบบว่าจนถึงกับ เสียหายไปทั้งหมดนะครับการได้รับผลกระทบบ้าง ฝนมันไม่ตกบ้างฝน ไม่มีการสาดทิ้งบ้างนะครับแต่ว่าก็ช่วยชีวิตได้ค่อนข้างเยอะมาในทันเวลาพอดีนะครับช่วยชีวิตทั้งพี่น้องเกษตรช่วยชีวิตทั้งช่วยชีวิตผมแล้วก็ข้าราชการของทุกๆหน่วยงานที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับทำให้ เรา พี่น้องเกษตรเขาก็เฝ้ารอทุกวันแล้วก็บางคนที่มีไลน์ก็ถามมาว่า ขอ ระบบเป็นอย่างมากๆนะครับซึ่ง เมื่อกี้ก่อนออกมาเนี่ยครับจากเขาค่ายไปทำฝายผมก็ต้องขอประทานโทษที่ช้าไปนิดนะ
จากสถานการณ์นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ได้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำที่จังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็ผมเองก็ได้มีโอกาสได้ไปลงพื้นที่สำรวจเมื่อวันที่ 22 โดยมีการประชุมที่หลายเรื่องนะครับ สรุปนะครับก็คือปรากฏการณ์นะครับ
กองปฏิบัติการฝนหลวงนะครับและท่าน เกษตรจังหวัดท่านผอ.นะครับก็พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็คุยกับผอ.กองปฏิบัติการ ตลอดเลยนะครับว่าเราต้องวางแผนในการช่วยเหลือพี่น้อง เกษตรกรให้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะ ปีนี้เนี่ยปรากฏการณ์เอลนีโญ มันก็จะทยอยความรุนแรงขึ้นนะครับ แต่ถึงไม่มีเอลนีโญเนี่ยการแล้งความแห้งแล้งมันต้องมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะฤดูมันนะครับเพราะฉะนั้น ผมเองเนี่ยในฐานะที่มาเป็นอธิบดีกรมฝนหลวงได้ประมาณสัก4 เดือนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ไม่เคยนิ่งนอนใจนะครับลงพื้นที่เพื่อที่จะไปเติมเต็มและจะไปรู้ปัญหาด้วยจะไปรับปัญหารู้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ วันนั้นท่านผู้ว่าได้โทรหาผมจริงๆเนี่ยเราก็ขมวดแผนอยู่แล้ว ว่าจะมาดูแลภาคใต้ให้ดีนะครับโดยเฉพาะที่สงขลานี่เป็นบ้านเกิดผมแล้วก็พื้นที่สงขลาก็แห้งใจในการฝนเนี่ยมันสัก 80-90% เนี่ย มันเกิดประโยชน์มากนะครับความคิดผมเนี่ยท่านผู้ว่า แค่เราก่อเมฆได้แล้วก็บดบังแสงอาทิตย์ได้เนี่ยก็ถือว่า
เดี๋ยวแป๊บรอท่านรองหน่อยท่านรองเดี๋ยว เขาอยู่เขาอยากอยู่ครับ
กาแฟหมดเลยกาแฟมา หมายถึงว่าเอากาแฟก็มีทุเรียนก็มีบางคน กาแฟวางเลยนะมีกาแฟทุเรียน
มีเรียนด้วยโอ้โห
มังคุด เอาเนี่ยผลผลิตที่รอดๆมา
ครับวันนี้เรา โอเค
เอาไว้
เป็นไงสบายดีนะ เป็นกำลังใจให้
ครับผมขอบพระคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ ก็ให้พวกเราได้ สำนึกอยู่เสมอนะว่ากรมหลวงเนี่ยเป็นกรมที่พวกเราเนี่ย ช่วยชาวบ้านนะ ไม่ว่าเป็นน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้โดยเฉพาะ น้ำเกษตร เพราะฉะนั้นเราก็ รัชกาลที่ 9เราสร้างอาชีพไว้พวกเราพวกเราก็ต้อง เต็มที่แต่ว่าโดย ประสบการณ์โดยวันเวลาที่ผ่านมาพวกเราก็เต็มที่อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ มีอะไรผมก็ดูแลให้ทุกเรื่อง ไม่ต้องกังวล เป็นไงบ้างเอ็ม ก็เราถือว่าสำเร็จไป แต่ว่า มันกว้าง แต่ว่าที่อำเภอมันแคบ
เลขาและก็ประชาสัมพันธ์
อำเภอละคนนะ
อำเภอละหนึ่งคนครับ
อาจจะ ต้องเพิ่ม
ไม่ก็ผมก็คุยกับพี่โอคุยกับพอ ดีใจครับ
เขาเข้ามาช่วยช่วงที่ กำลังจะแย่
แย่ ผมว่าจังหวะดีนะบินมาครั้งแรกนะ ไปดูนะชาวบ้านดีใจ
ให้วันที่เราไปที่
ส่งทั้งหมด
รับล่อใช่ไหมรับล่อที่มาตกทางแก้วทางนั้นมาก็ตกมายาวตลอดไม่งั้นมันก็ได้มาตลอด ไปตกโคตร แต่ลมมันแรงถ้าลมไม่แรง
อยู่หลังเลยพวกเรา
ถอยก่อนตกเนื่องจาก
ถอยหลังครับถอย
ได้ครับ
ถอดแมสได้นะครับ
ได้พี่
ทีนี้ให้ทุกคนกดไลค์ให้ฝนหลวง ครับขอบคุณครับ
แล้วปรับปรุงอาคารบ้างเปล่า
ปรับปรุงอาคารอีก7ที่อาคาร ขยายด้วยแล้วก็อาคารโค้ง
อ๋อ ของ AOT ไหม นี่ว่าของกรมท่าใช่ไหมอ๋อกรมท่า อ๋อ
ถ้ามันเป็น2990มันก็ไอ้787ลงได้
ไม่
วันนี้เนี่ยลงมาที่ชุมพรเนี่ยมาดูพื้นที่ยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับก็ วันนี้ที่ได้นำคณะผู้บริหารของกรมฝนหลวงมาเนี่ยก็เพื่อที่มาติดตาม การทำฝนนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่ฝนได้ทิ้งช่วงหรือ ฤดูแล้ง มันยาวนานถึง4 เดือนนะฮะก็เลยมาเห็นว่า ชุมพรเนี่ยเดือดร้อนหนักมากนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่า ได้ประสานกันแล้วก็ผมเองก็ได้ นำทีมงานหน่วยปฏิบัติการจากจังหวัดตากมาระดมช่วยชุมพรนะครับ ก็ บอกได้เลยว่าการทำฝนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จ บรรเทาความเดือดร้อนได้ระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่า เป็นระดับที่ให้พี่น้องประชาชนได้นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปภ.นะครับ การท่านะครับแล้วก็ เกษตรอำเภอแล้วก็ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอปะทิวด้วยนายอำเภอในพื้นที่ทุกอำเภอ ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมบูรณาการกันอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าเราสำเร็จในการทำฝนนะครับแล้วก็จะเกาะติดสถานการณ์ ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง ความเดือดร้อนได้ทุเลาเบาบางลงนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็มาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
ครับจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าปรากฏการณ์ของเอลนีโญจะแรงขึ้นนับนี้เป็นปีแรกจากนี้ไปนี่มีแผนงานต่อไป4 ปีที่รองรับไหมครับ
ครับคือจริงๆแล้วแผนงานแล้วก็แผนการปฏิบัติเรามีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็จะให้ความเข้มข้นนะครับในการระดมสรรพกำลังของฝนหลวงที่เรามีอยู่ แล้วก็มาปรับแผนมาปรับยุทธวิธี ในการทำงานเชิงรุกให้มากขึ้นนะครับแล้วก็จะเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์การทำฝนเรื่องสารฝนหลวงเรื่องเครื่องบินเรื่องน้ำมันเราจะให้มีความพร้อมตลอดเวลานะครับ และที่สำคัญที่สุดผมก็เองได้เสนอ งบประมาณเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความพร้อมต่อรัฐบาล ทั้งชุดเก่าทั้งชุดรักษาการและก็ชุดใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ในกระบวนการขับเคลื่อนของกรมฝนหลวงเนี่ย
ของกรมฝนหลวงเนี่ยข้อจำกัดก็คือเรื่องของเครื่องบินที่จะมาใช้ปฏิบัติการนี่ไม่ค่อยเพียงพอเราจะมีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีแผนในการจัดซื้อจัดหาเครื่องบินนะครับแต่ว่าด้วย ข้อจำกัดเรื่องงบประมาณนะครับเราก็ค่อยๆค่อยๆซื้อค่อยๆทำไปค่อยๆสร้างไปนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด77จังหวัด หากมันมีความเดือดร้อนเรื่องภัยแล้งขึ้นมาสัก 4-5 จังหวัดเราก็ระดม ไม่ครบแล้วนะครับ แต่ถ้าแห้งแล้งในทีละจังหวัดเนี่ยอย่างเราแห้งแล้งชุมพรเราก็มูฟมาชุมพรระดมที่ชุมพรแต่ถ้าเกิดวันไหนที่มัน แห้งแล้งหลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคอีสานกับภาคเหนือเนี่ยเราก็ ไม่สามารถระดมได้อย่างนี้นะ แต่วันนี้ชุมพรก็โชคดีที่ จังหวัดอื่นไม่รุนแรงมากๆถ้าแล้งพร้อมกันก็ระดมได้ทุกจังหวัดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ เรื่องทางวิชาการเจ้าหน้าที่เราพร้อม ก็ต้องนำเรียนไว้
ชุมพรนะครับต้องขอบพระคุณทางท่านอธิบดีกรมฝนหลวงแล้วก็คณะผู้บริหารตลอดจนนักบินของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับที่มาช่วยเหลือพี่น้องชาวชุมพรนะครับในช่วงที่เราวิกฤตนะครับประสบความแห้งแล้งนะครับเราก็พยายามช่วยตัวเองในทุกๆหลายๆวิธีทางนะครับระดมทั้ง รถสูบน้ำเครื่องสูบน้ำ สูบจากแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆไปแล้วนะครับหรือว่า แหล่งน้ำที่มีอยู่นะครับก็ใช้จนเกือบจะหมดแล้วนะครับก็ได้ร้องขอไปยังกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับซึ่งผมกราบเรียนนะครับว่าได้รับการตอบสนองอย่างรวดเร็วนะครับท่านอธิบดีได้กรุณาปรับแผนการบินนะครับระดมมาช่วยพี่น้องชาวชุมพรตั้งแต่เดือนกลางเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ เริ่มประสบผลสำเร็จในการทำฝนนะครับในช่วงที่เราต้องการน้ำอย่างมากๆพอดีนะครับก็ทำให้พืชผลการเกษตรของเรานะครับที่เราคาดว่าจะเสียหาย หนักมากนะครับก็รอด
ดีดีดี
ท่านเข้ามาอีกนิดนึง
นะครับสักครู่ครับ แป๊บเดียว